ค่ำคืนนี้วัยรุ่นลิ้นดีอย่างเบิร์นลี่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสิงห์ศัลยกรรมเชลซีลงเตะกันที่สนามทรัฟมัวบ้านของเบิร์นลี่คืนวันเสาร์ที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาตรง สองทีมที่ปัญหารุมเร้าแบบเจ้ากรรมนายเวรไม่ลดละลดหย่อนเลยตั้งแต่เริ่มฤดูกาลนี้มานัดนี้ถึงเวลาได้เปลี่ยนทิศทางของลมมีโอกาสที่จะทะยานย้ายหนีให้ไกลจากความพ่ายแพ้ได้ใกล้เคียงกันโดยที่เจ้าบ้านอย่างเบิร์นลี่เปิดตัวในฤดูกาลนี้ได้น่าผิดหวังปัจจุบันอยู่ในอันดับที่ สิบแปด ของตารางอยู่ร่วมกันกับอีกสองทีมในกลุ่มพร้อมตกชั้นแบบเหนียวแน่นไม่ยอมเปลี่ยนแปลงแข่งเจ็ดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ห้ายิงหกเสียสิบหกผลต่างประตูได้เสียติดลบอยู่สิบประตูและมีอยู่สี่คะแนนเท่ากันกับลูตันทาวน์และเอฟเวอร์ตันแต่ผลประกอบการจากลูกได้เสียดูแย่ที่สุดเลยถูกถีบให้มาอยู่ในกลุ่มลุ้นตกชั้นอยู่แบบนี้เกมรุกอาจจะดูแย่แต่ที่แย่กว่าคือเกมรับที่เสียประตูแบบนับไม่ถ้วนอยู่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาทีมกำลังมีปัญหาไม่ต้องใส่ชุดนักศึกษาไปหาใครแค่เอาชนะเชลซีในบ้านตัวเองให้ได้แค่นั้นก็ย้ายตูดได้แล้วสำหรับเบอร์ลี่หากเป็นเมื่อก่อนคงยากบรรลัยแต่เดี๋ยวนี้สิงห์ใหญ่กำลังกลายเป็นสิงห์ ไอ ซี ยู มีโอกาสพอเป็นไปได้อยู่สำหรับพวกเขาแม้ว่าจะดูยากดูหินอยู่มากก็ตามทีปัจจุบันเชลซีอยู่ในอันดับที่ สิบเอ็ด ของตารางคะแนนแข่งเจ็ดชนะสองเสมอสองแพ้สามยิงเจ็ดเสียหกผลต่างประตูได้เสียบวกหนึ่งมีแปดคะแนนอยู่ติดชิดตูดของแมนยูอยู่ในตอนนี้เชลซีมีคะแนนมากกว่าเบอร์ลี่อยู่สี่แต้มไม่ได้ห่างกันมากจนเกินไปพอได้ลุ้นได้เสียวกันอยู่หรอมแหรมนี่เป็นอีกหนึ่งฤดูกาลที่ยากลำบากของเชลซีหลังจากเปลี่ยนเจ้าของก็เหมือนนักบอลที่พาหัวเข่าเปลี่ยนทรงเปลี่ยนทิศทางเป๋ไปมาแบบรอเวลาจะฟื้นคืนสภาพเดิมไม่รู้ว่าต้องใช้เวลาอีกนานแค่ไหนกว่าจะกลับมายิ่งใหญ่ได้ดังเดิมอีกครั้งนัดล่าสุดของเบอร์ลี่เพิ่งมีชัยหลังจากเอาชนะทีมน้องใหม่อย่างลูตันทาวน์มาได้สองประตูต่อหนึ่งยืดลมหายใจได้อีกเฮือกใหญ่อยู่เหมือนกันที่ผ่านมาตั้งแต่เปิดฤดูกาลเจองานหินมาก็หลายครั้งก็ยังผ่านไม่ได้สักทีนัดนี้กลับมาเจอทีมใหญ่อีกรอบอย่างเชลซีไม่รู้ว่าจะทำได้ดีกันมากขนาดไหนยังดีที่สิงห์บลูยังไม่เข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่ก็ยังพอมองเห็นเส้นชัยที่ปลายอุโมงค์ได้อยู่บ้างเหมือนกันนัดล่าสุดเชลซีงานเด่นเป็นสง่าเมื่อบุกไปเอาชนะฟูลแลมมาได้สองประตูต่อศูนย์ห้านัดหลังชนะไปสองครั้งแล้วในพรีเมียร์ลีกอังกฤษแม้ว่าระหว่างทางจะมีเป๋ไปมาพอให้ใจเต้นระรัวแต่การกลับมาในนัดก่อนหน้านี้น่าจะส่งสัญญาณดีเข้าสู่ทีมได้พอสมควรหลังจากกำลังใจเริ่มถดถอยนัดนี้ก็ไม่น่าจะเป็นงานง่ายด้วยกันทั้งคู่แต่ดูทรงแล้วเจ้าบ้านคงลำบากมากกว่าแม้ว่าจะเล่นในถิ่นของตัวเองก็ตามทั้งสองทีมเจอกันมาแล้วสิบหกครั้งเชลซีข่มยับจับกดไปถึงสิบเอ็ดเสมอสี่และแพ้ให้เบอร์ลี่แค่หนึ่งเกมเกิดความแตกต่างระหว่างเราจนเจ้าบ้านอาจจะมีอาการขนตูดลุกในการลงเล่นนัดนี้อยู่ไม่น้อยห้าด้านหลังเบอร์ลี่พังยับต่อหน้าเชลซีล่าสุดเมื่อปีก่อนก็โดนสอนบอลมาศูนย์ประตูต่อสี่ในบ้านตัวเองสิ่งศัลยกรรมถือว่าเป็นของแสลงของพวกเขาอยู่พอสมควรเรียงสีออกมาเจ้าบ้านก็ดูทรงแย่กว่าน่าเป็นห่วงอยู่มากกว่านิดหน่อยภาพที่ออกมาเรียงร้อยไว้แม้ว่าจะไม่สวยด้วยกันทั้งคู่แต่เท่าที่จับยามสามตาดูก็มองว่าเชลซีน่าจะเอาอยู่เก็บสามคะแนนต่อเนื่องได้ในเกมนี้